สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ได้ไข่มดแดงมาค่ะพี่น้อง ไข่มดแดงได้ไข่แบบไข่โต่งๆ มา เอาพุ้นนะ ไข่มดแดง มื้อนี้จะมาจัดก้อยไข่มดแดงค่ะ ได้ไข่โต่งแฮงพุ้นนะ อ่ะ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลาย แต่ว่ามื้อนี้ก็เอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า เอา มาใส่ปลาแดก ใส่จักหน่อย บ่เน้นนัวเลย ถ้าอันนี้เน้นนัวก็คือ มันจะเค็มไปเลย มันจะแก้ยาก อ่ะ ผงชูรส ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหอมๆ บรรยากาศดีๆ มานั่งอยู่ริมสระนี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ พริกป่น เดี๋ยวจั่งไปกินกับนำ ผักหอม หอมชีกับหอมบัวมื้อนี้ ปรุงก็บ่มีหยังหลาย บ่ยุ่งยาก ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นใบกระโดนยอดอ่อนๆ ก็เลยต้องเอามาจัดกินกับก้อยไข่มดแดงมื้อก็น่ามาพุ้นนะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว มีตั้งแต่ไข่โต่งๆ พุ้นนะ ผักเครื่องเคียงเฮาก็นี่ล่ะ ผักไปกินกับ เห็นบ่พี่น้อง ผักกระโดน ยอดใหญ่ๆ เบิ่ง อ่อนๆ ซะล่ะ ว่าคันถ้ามันมีแม่เป้งคือมื้อนั้น เอาใส่อันอ่อมผักขี้เหล็กเนาะ มันก็สิแบบว่าพอดีห่อเลย ห่อแบบยำมันๆ เอานี่ล่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็สิอยู่หนองสา น้ำอันฝั่งทางนี้ก็จะบกแล้วค่ะพี่น้อง บกก็คือมันขอด ขอดเหลือน้อยหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้จัดก้อยไข่มดแดงไข่โต่งๆ ค่ะพี่น้อง ได้มากับอันผักกระโดนมากินกับ มึงแน่พุ้นนะ โอ้ย ก้อยแล้วได้บักหลายหนึ่ง เอา
มากับส้มผักเด้อครับมื้อนี้
<laughs> ที่อันนั้นแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง อันผักอีหยังเกาะ ผักหอมมิ้น เอามากินกับ โอ้ย นึ่งข้าวฮ้อน
ๆ มา มาครับ มา ก้อยไข่มดแดงมื้อนี้ ผักกระโดน ยุบผักกระโดน
ยุบผักกระโดนหรือยุบไข่มดแดง
ยุบไข่มดแดง แต่ผักกระโดน
<laughs> ยุบผักกระโดนแล้ววะเนาะ มา เว้าเล่นเว้าม่วนไปสลับพี่น้องเอ้ย เอากินกับเอา หอมเหม็น
ต้องก้อยกุ้งและหอมเหม็น
กับก้อยไข่มดแดง โอ้ ว่าสิเอาอันนี้ นี่ตัว เนาะ ให้บอกมันบ่ได้ห่อแม่เป้งก็ห่ออันไข่มดแดง คือจั่งบ่ฝาดแฮงเนาะ
บ่
ผักกระโดน บ่เผ็ดก็หาบักพริกใส่เด้อ
ยุบมืออะไร สดดอก
สดเอาโลด มันสิเบิดบ่ แต่ไข่ตรงดีขนาด <coughs> มันต้องซดเอา
ยุบยาก
มันจะกินกับลาบแซ่บ หันถึงมุมหรือบ่มื้อนี้ ก็ยังเป็นสีมั่วๆ อยู่บ่ <laughs> หรือว่าอากาศมันมั่วบ่มื้อนี้เนาะ
แม่น
ส้มผักก็แบบพอดีอันนั้น ขนาดลม เมื่อวานนี่ก็เทื่อหนึ่งแล้ว
ไข่โต่งๆ ยำแตกโป๊ะๆ ดีขนาด
นั่นแหละ คันถ้าเฮ็ดเค็มมันสิอันนั้นยาก มันสิแก้ยากเนาะ
แม่น
ใส่แบบนัวส่ำพอดี มันจั่งได้ซด มันหลายแท้
ผักบ่
จักสิกินผักหยังเนี่ย ผู้มักผักกระโดน
ขอบคุณครับ
เอายุบออกนำเนี่ย <laughs> มันตักยาก ยำไข่มดแดงแตกปุๆ อยู่ <laughs> เพราะว่าบ่สู้บ่วงซด <laughs> มื้อนี้คือรู้สึกว่าอิ่มไวค่ะ <laughs> ส้มเอ็นงัวแซ่บอยู่เด้อ มันเป็นเอ็นงัวหนังงัว
เติมไข่มดแดงก่อน
มองไป สิซดใส่กันบ่ มันสิซดใส่กันบ่
กดใส่กันเลย ใบกำลัง ใบกระโดนกำลังโป่งอ่อน
<laughs> โอ้ย สิแล่นหนี คุบน้ำอยู่ก็ได้ ใบใหญ่ <laughs> ใบใหญ่มันบัง
เขาปิดได้นี่
ปิดเลย
นี่
กดเอามันเบิดเนาะ ไข่ตรงๆ ตอนสอน แต่ว่าอยู่ในสวนกกม่วงนี่ บ่ทันได้ไปสุเบิ่ง มันจะมีบ่ ยังแซ่บบ่
เบิดเลย เบิดคักเลย
พู้น อ่ะ
เอา
นี่ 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 กองอยู่นำกันเนาะ กับส้มผัก ส้มผักพอบ่อันเบิด แต่ว่าเอ็นงัวจับ เรียบร้อยตัวบาดนี้ ก้อยไข่มดแดง ได้มาแบบไข่ตรงๆ เนาะ
แม่น
มันสิแซ่บกว่าคุเทื่อ คุเทื่อมันสิปนแบบว่า ปนเทิงแม่เป้ง เทิงอิหยังเกาะ เทิงไข่ฝา ไข่ฝา ไข่น้อยๆ นั่นนะ อันนี้ได้แบบไข่ตรงๆ มาก้อย เอา ก้อยกินกับผักกระโดน ของแนวกินอันกับก้อยไข่มดแดงเนาะค่ะ
แม่น
อันเสียดายแต่บ่มีแม่เป้ง พอได้ห่อเมี่ยงแหน่จักหน่อย แซ่บได้เอาไปห่อเมี่ยง เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ